นี่แหละครับนี่ครับ ร้อนได้ที่ผมสิหาแนวเคี่ยวกันพี่น้อง แป๊บขออนุญาตแป๊บนึงไม่ได้ตั้งกล้องพี่น้องถือกล้องกันเลย รู้มีผู้ไทยให้ลูกสาว ท่านได้ตื่นอยู่ ขออนุญาตเอาออกกันพี่น้องมันจะใหม่ครับ สวัสดีครับวันนี้เอามาเผา หัวปวกครับพี่น้องเอาหัวปวกมาเผาเห็ด ดินดำให้นกเขากินเนาะพี่น้องเนาะ เออปีนี้เห็ดดินดำนะครับพี่น้อง เผาได้ตีหัวปวกเผาสิพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเผาแล้วเราก็เอา มา ตำมาทุบให้มันละเอียดแล้วก็เอาน้ำข้าวปุ้นลง ผสม เฮ็ดเป็นสารอาหารให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนกเขาใหญ่กินให้เพิ่นคึก ครับพี่น้อง ยาดีให้นกครับเอาแดงครึ่งเลย ยาคลิก ครับ เผาหัวปวกครับหัวปวกเขาเอามาแตะปลาที่ว่า เอามาให้ไก่น้อยกินนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่ครับซุ่มหนึ่งผมเอาลง ใส่นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ครับ ช่วงนี้บ่ได้ออกไปต้อนนกต้อนหนูพี่น้องนกเก่ามาฟิงแดด ช่วงเช้าก็มาเฮ็ดยาคึกให้นกกิน จ้าให้นกเขา นี่แหละครับนี่ครับ ร้อนได้ที่ผมก็สิหาแนวเคี่ยวกันพี่น้อง แป๊บขออนุญาตแป๊บนึงไม่ได้ตั้งกล้องพี่น้องถือกล้องก็ได้ รู้มีผู้ทายให้ลูกสาว ท่านนี่ตื่นอยู่ ขออนุญาตเอาออกกันพี่น้องมันจะใหม่ครับกด เขาไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ โอ้ดูสิมีควนเองหน่อยว่าเป็นหยังพี่น้อง ครับผมส้มผมเผาแล้วล่ะครับพี่น้อง ผมก็สิเอา ผมสูตรไผสูตรมันเนาะแต่ละอาจารย์เนาะบางคนมันก็เสียวนั้น เขาได้ที่มันเสียวมาลาดเลยผมบ่พี่น้องผมสิตำให้ หมดในรายละเอียดจังหน่อยผมจังสิเอาน้ำขนมจีนมาลง น้ำขนมจีนมาลงมันเป็นสารอาหารเพราะว่าปนปน มีเทิงกะทิมีเทิงหยังเรียบร้อยเทิง เป็นปลาพวก ทีปลาเนาะพี่น้อง น้ำยาจีนปลาสิมาลง เป็นสารอาหาร เขาจะมาขัวอีกทีหนึ่ง สูตรไฟสูตรมันเนาะอาจารย์เนาะ เฮ็ดดินดำครับให้นกกินมื้อนี้ ผมเฮ็ดแล้วไปชุดหนึ่งแล้วพี่น้อง ผมก็เอาให้นกกิน ก็ได้ผลครับนกกินคึกดี หลายๆท่านหลายช่องเพิ่นก็แนะนำเฮ็ดกัน โอ้ควรแน่นะพี่น้อง ควรควร เป็นหลายๆช่องเพิ่นก็แนะนำกันเฮ็ด หลายอาจารย์ก็เฮ็ดแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความคิดไผมันคือว่าล่ะพี่น้อง มันมีติดลิขสิทธิ์ เฮ็ดไปเฮ็ดต่างคนต่างเฮ็ดสูตรไผสูตรมันบ่แพงสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรมันผมสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่ครับ เผา ผมก็เสียมาทุบ นะครับแนวทุบผมนี่ล่ะ ใส่เนี่ยล่ะไม่เห็นเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง สากเก่ามาพี่น้องเอาจุ่มน้ำจักหน่อยมันสิไหม้แล้วก็ตำพี่น้องนะครับ มาบด ให้มันเป็น เป็นเม็ดน้อยๆ พอมันกินได้ บ่ต้องแหลกคักพี่น้อง บ่ต้องละเอียดคัก นกเพิ่นสิกินบ่ได้เนาะพี่น้อง ดำตามนี้พี่น้อง ก็ได้แล้วครับดินดำเฮาบ่ต้องไปซื้อ เฮาเฮ็ดเองครับ บ่ต้องซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นก็ เพิ่นก็ขายบ่แพงหรอกครับถุง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็บ่รู้เดี๋ยวนี้ว่าจะขึ้นแบบใด รวมค่าส่งก็สิประมาณ ลาซาด้าเนาะพี่น้องเนาะ มีขายทั่วไปอยู่แต่ว่าเฮาบ่ เฮาบ่สั่งเฮาเฮ็ดเอาพี่น้องนะครับ สูตรบ่ตายตัวพี่น้องนะครับ มาเผาปวกสดๆแบบนี้เลยพี่น้อง ที่ปวกมาเอาก็มาเผา บุบบุบบัว <coughs> นกก็ย่างพี่น้องพุ่น ตากแดดอยู่ซุมนึงอยู่ในบ้านท่านได้ออกมาหมดพี่น้องนกเขาก็เลยนกต่อก็ท่านได้ออกมา มาฟิงแดด อันนี้เฉลยน้ำโชคครับสามตัวนี่ ตัวนึงสองตัวนึงอยู่ในเฮียนครับบักเสียงไงซุมนี้เสียงหน่อยครับคัดเป็นนกคัดไปเสียงหน่อย คาลม ตัวข้างในนั่นก็เสียงหน่อยคาลมแล้วก็มีเสียงไง เสียงไงตัวนึงครับได้มีเสียงไงมาเสียงไงขันเยินๆครับนก จังใดดอกพี่น้องบ่ท่านได้เป็นต่อเฮาก็ท่านได้ฮู้เพราะว่าเพิ่นกำลัง ขึ้นขันให้ได้ยินอยู่กุ๊กโกโก้โกโกจังซี่ขันเยินๆอีกหน่อย เลี้ยง ก็สวัสดีอาจารย์ผู้ชื่นชอบในการเกมกีฬาตอนเขาใหญ่ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขามาติดตามรับชมมื้อนี้ครับ มาเฮ็ด อ่ายาให้นก ดินดำว่าไงว่ามัน เป็นอาหารเสริมเนาะพี่น้องบ่แม่นยาเป็นอาหารเสริมให้นกกินดินดำเนาะพี่น้องเนาะ จากปวกปวกนี่เฮามาเผาไฟบุบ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 ลุกมันสิเลยพี่น้องนะครับ เขาก็มาพลิก พลิกข้างนั่นพลิกข้างนี่ให้ได้ที่ ไหม้ได้ทุกข้าง แล้วก็จังมาบด เอาปวกสดๆนี่เลยครับอาจารย์ครับ ดินดำเป็นสีนี่ดำคือเป็นบาแล้วมันใหม่น้องพี่น้องก็ดินดำละ มันใหม่ อ๋อจังสีมาใส่ น้ำขนมจีนป้า เทลงลาดเลยพี่น้องมาลาดเลย ผมสูตรผม บ่ตายตัวครับบ่ผมบ่เฮ็ดเข้มนะพี่น้องนี่บางเห็นบางอาจารย์เพิ่นสิใส่น้ำปลาหมดเครื่องขวดนะ ผมแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดแบบถึงกับขนาดนั้นพี่น้องผมสิใส่บ่หลาย ผมสิเป็นเปลี่ยนเป็นเกลือแทนครับผมจะเกลือโรย โรย จากสองช้อนพอลงสองสามช้อนพอนี่แหละพอแล้วก็เสียน้ำขนมจีนลงไปคลุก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 แล้วก็ผมมาขัวอีกทีนึง เสียขัวบ่ให้ไหม้ให้เพิ่นไหม้ปานใดให้แต่ว่าสีแห้งจักหน่อยให้เป็นดำปึ๊ดเลยเด้อพี่น้องขั้นตอนต่อเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นแบบใด ตอนต่อไปพี่น้องครับนี่ครับสิเป็นแบบใดเนาะ ครับดินดำเฮ็ดให้นกเขากิน เห็นหลายๆท่านเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วก็ได้ผลมาซั่นผมก็เลยเอาลองมาลองเฮ็ดลองเบิ่ง แต่ว่าสูตรกับบ่ตายตัวพี่น้องสูตรไผสูตรมันคือว่านั่นล่ะ สูตรไผสูตรมันเรียนรู้คนละอย่างเนาะอาจารย์เนาะก็บ่ขัดแย้งกันเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮา เฮ็ดสูตรไผสูตรมัน ถ้าของไผสิได้ผลบ่ได้ผลก็ แล้วแต่ผู้มักในด้านนี้เนาะเลี้ยงนกเขาคือกันพี่น้องครับ ผู้ใดสูตรแบบใดดีก็บอกกล่าวกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรผมเฮ็ดก็ได้ผลอยู่ครับให้นกกินก็คึกดีอยู่นกไม้ก็กินเข้าไปก็ตีปีกตับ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 กันได้เรื่องอยู่พี่น้องทาอยู่ ตัวบ่เป็นตะขันตัวท้ายขนปีกบ่มีหางบ่มีกำลังปงกำลังคึกครับพี่น้องได้กินเข้าไปแล้วก็ได้ เขาทาอยู่พี่น้อง เผาปวก นั่งเผา เผาปวกอยู่นี่ครับ มองหนึ่งเขาพ่อใหญ่ อยู่บ้านพ่อใหญ่ เฮียนติดกันนี่แหละครับเฮียนผมกับเฮียนพ่อใหญ่ก็ติดติดกันนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดได้กินร่วมอยู่พี่น้ำกันเฮียนพ่อใหญ่ ผมกับมันหนึ่งผมหนึ่งเขาเซ็ตยังแล้ว นี่แล้ว แต่ว่าท่านนี่เฮ็ดได้กินผมก็เลยเอาวนปวกมาเผากันให้นกช่วงเช้า ช่วงนี้บ่ได้ไปต่อนกเขาไว้พี่พี่น้องเลยไปต่อไก่ คลิปผมกับ อยากมีปัญหาพี่น้องบางคลิปก็ลงได้บางคลิปก็ลงบ่ได้อยากเป็นน้ำหยังโทรศัพท์ก็ได้ข้อมูลมันก็ว่าบ่เต็มผมเข้าไปลบออกมาแล้วก็บ่เต็มแต่ว่ามัน แอปตัดต่อเพิ่นน่ะพี่น้องพอตัดไป เฮาโหลดคลิปไปได้ครึ่งนึงมันสิบอกว่า ให้เฮาโหลดใหม่จังซี่คล้ายๆโหลดซ้ำ คล้ายว่าเป็นน้ำอินเทอร์เน็ตบ่เป็นน้ำหยังก็บ่รู้คือกัน มันมีปัญหา ก็โหลดคลิปบ่ได้จังซี่พี่น้อง ไปผมไปถ่ายถิ่มไปตั้งหลายคลิปเดี๋ยวบ่ได้ลงโอ้ยสนุกมาก ช่วงนี้ บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมือแดดมือลมมือฝนคือสิฝนคือสิตกมื้อวานนี่พี่น้องยังมาแรงก็ว่าตกฟ้าห้องมำคำมือพำมืออยู่ก็บ่ตก ช่วงนี้ผมก็ไป เข้าป่า เอาไก่ไปฝึกฝึกไก่ปลาไก่ตัวไปตัวไก่แต่ว่ามันเนาะพี่น้อง เห็นในคลิปน่ะผ่านๆมาไก่เขาหรอกก็บ่ตีบ่เล่นก็ คนไปกับแดดร้อนเนี่ยช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องพัก ผมไปว่าหลายมื้อผมไปต้นไปใส่ไก่เนี่ยไปถ่ายคลิปเนี่ยนี่แหละ คลิปผมตัดต่อบ่ได้ผมก็ท้อบัดนี้โอ้เลยบ่ได้ไปลง ให้ เอฟ ซี เบิ่งฮ้อนบัดนี้พี่น้องก็จะไปหากินที่ด้านใด บ้านผมมาติดห้วยหลวงห้วยหลวงมันอยู่ไกลพี่น้องก็สิไปหาปูหาปลาก็ไกล <coughs> ไปจากนี้ไปบ้านผมก็มันห้วย เป็นสิบโลพุ่นแล้วพี่น้อง ไปห้วยก็เลย สิบกว่าโลอยู่ ไกลห้วยหลวงคันห้วยธรรมชาติแถวบ้านมันก็มีอยู่แต่ว่าน้ำมันแห้งหมดแล้วพี่น้องปลาก็บ่ค่อยมีดอก ผู้เขา เล่นหมอนอกหมอหยังกินหมดแล้ว เลยเรียบร้อยบ่มีปลากินพี่น้อง ซุ่ม เล่นสายนอกกันกินหมดก่อนปลาก็ได้ เนาะโหเนี่ยไม่พี่น้องมาเผาปวก บางอันก็ได้ที่แล้วพี่น้อง นะครับนี่ห่อเสียวออกนี่พี่น้องนี่เป็นแบบนี้ผมก็สิตักออก ของพี่น้องขออนุญาตเอาออกกันเด้อพี่น้องเด้อ ตรวจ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 นี่แหละพี่น้องนะครับ บางอันก็ไม่ดีบ่ไม่ดีเนี่ย ก็สิ เคาะเบิ่ง นะครับซุ่มไม่ดีนี่ก็สิเอาเคาะง่ายๆ นะครับ ครับ ผมก็สิมาทุบ กำลังสิใหม่ ซุ่มนี้ได้ ขันมันออกออกขาวๆนวลๆเนี่ยเหรอ เชี่ยไงพี่น้องมันไปใหม่แป๊หมดแล้ว นี่ ผมก็สิมาตำครับ ตำ บดเป็นละเอียดแล้วก็น้ำกับ ขนมจีน มาลาด มาลาดไอ้ มะขัวให้เป็นสีดำๆให้พี่น้องเบิ่งกันตอนต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ดีสีสันๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเผาปลวกให้ เฮ็ดยาให้นกเขาคึก เฮ็ดดินดำครับ ก็กราบสวัสดีอาจารย์ผู้ชื่นชอบในการเก็บกีฬาตอนเขาใหญ่ทุกท่านน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน ที่ได้นำเสนอและเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้ออกมาติดตามรับชม คลิปใด บ่งามหูงามตาเก่าพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปมา ติเตียนกันได้ติ ติเตียนรับชมกันได้พี่น้องเนาะคอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะพี่น้องเนาะให้เกียรติและก็ให้ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยังหลายกันหลายพี่น้องไปครับผมกับเผาปวกเป็นซิดไปเรียบร้อยครับมามีขั้นตอนต่อไปคือเอาน้ำยาขนมจีน มาลาดแล้วมาเฮ็ดอีกขั้นตอนต่อไปพี่น้องครับ น้ำขนมจีน ปลามาถ้วยหนึงพี่น้องนะครับ มาแล้วนี่ครับเห็นได้ที่อาจารย์ครับนี่ครับ อันนี้เขาก็ขัวเรียบร้อยโอ้ไฟลุกโทรศัพท์ไก่หดห้อนดินี่ ครับผมก็สิเอานี่ครับ ลาดไปเลยพี่น้อง ลาดลงมาใส่เลย มีสารอาหารแน่นอน มีปลาป่นมี วัดบักเขาถอกเกลือเทศมีทุกอย่างพี่น้องเผา เอาใส่แล้วเขาก็สิคนพี่น้อง เดี๋ยวไม่คน ห่อนอยู่พี่น้องห่อน มากล้องนี้จากไฟอีกหน่อยกัน ควนเนียงหน่อยพี่น้องนะครับเขาก็สิคน เพิ่นเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ว่าน้ำขนมจีนมันหน่อยโพดพี่น้อง สูตรนี้ก็เลยหน่อยผมสิเอา เกลือมาลงแป๊บนึงพี่น้อง คนเรียบร้อยพี่น้องนะครับเอ็มบใส่หลายครับพี่น้องนะครับเกลือเอาหลักนี่ครับ ก็คนเลยพี่น้อง น้ำขนมจีนเปียกๆอยู่พี่น้องนะครับ กับ เป็นอันห่อนลูกอยู่ พวกที่เขาเผาห่อนกับน้ำขนมจีน แล้วก็คนให้เข้ากันพี่น้อง ข้างไฟเลยพี่น้องนะครับ เอาเสียวข้างเตาเนี่ยหน่อย หัวพี่น้อง หัวอีกแค่นึง พอยังบ่อยมันชื้นเกิน เอาสิ บ่ตากแดดของผมสูตรของผมบ่ตากแดดครับอาจารย์ครับ ผมจะขัวให้เลย ให้มัน บ่ให้มันมีเมียกนะบ่ให้เปียกบ่ให้เมียก มันแห้งๆว่าสิไป ใส่ ถุงไว้ให้นกกิน มันเย็นนะ นะครับเป็นดินดำ ดำเรื่องของมันเพิ่นล่ะเพิ่น มันเน้นเล็กกับดำแบบนั้นแหละพี่น้องครับเนี่ย ดินดำ ครับน้ำขนมจีนป่า ผมหอบเปียกใส่หอบเปียกไข่พี่น้อง เปียกไข่ผมก็ลง บัว เฮ็ดเฮ็ดดินดำให้นก นกกินมันคึก <laughs> คนกับบ้านทำ เฮ็ดหยังว่าซั่นเรียกว่าเฮ็ดดินดำให้นก เพิ่นบ่เคยเห็น อันนั้น ก็เจ้าเป็น หมดเซียนไก่ตีพี่น้องครับ ไอ้ก็เจ้าเล่นไก่ตีเจ้าย่างเบิ่งไก่ตี ทางบ้านผมก็เจ้าเฮ็ดเป็นซุ่มซ้อมไก่หม้องซ้อมไก่จังซี่นะครับเอาสิเฮ็ดประมาณนี้แหละครับอาจารย์ครับนี่ครับ กินก็สิออกดำๆหัวจนแห้งครับนี่ครับ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆหน่อย ต้องใส่ใช้ไฟแรง ขึ้นไปหน่อยกัน หัวไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่ครับ ไม่ต้องตากครับพี่น้องไม่ใช่ กะว่ามัน อันนี้เขาเอาไป เครื่องให้มันเย็นใส่ถุงได้เลยครับพี่น้องนะครับเอาไปจำหน่ายเอาไปขายก็ได้พี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำสีหลายๆน้ำขนมจีนปลา เป็นน้ำขนมจีนปลาใส่น้ำกะทิน้ำหลายๆเขาทาพี่น้องมีสารอาหารครบ อย่างพอเพิ่นป่นปลา <coughs> อันนี้มีหอดป่นปลามีหอดหยังสุกอย่างเนาะปลาทอปลาทูจังซี่เนาะพี่น้องพี่น้อง ลุง อ่ากับเบิ่งขั้นตอนต่อไปผมเฮ็ดมันแห้งเรียบร้อยครับพี่น้อง โดยขัวจนแห้งก็จะไปเพิ่งแล้วมาใส่ถุงให้เบิ่งเป็นดินดำคือกันเลยพี่น้อง เป็นสูตรดินดำเนาะพี่น้องเนาะ นกเขาคือกินเนาะพี่น้องเนาะแต่สิประมาณนี้แหละครับ กินยาคึกให้นกเขา ที่เฮาฮักเฮาแพงให้เพิ่นได้กิน กินยาดีเพิ่นก็สิหาวก็สิคึก เนาะพี่น้องเนาะ กดบัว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 เลยพี่น้องครับเรียกสูตรของผมบ่คือหมู่บ่ บ่บ่หลอกเลียนไผแบบไผเนาะพี่น้องเนาะสูตรไผสูตรมัน นั่นล่ะอาจารย์อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อก็สูตรผมมาแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งกันตอนต่อไปเฮ็ดแล้วสิเป็นแบบหน้าตาแบบใดพี่น้อง ตอนก็นี่สิล่ะพี่น้องครับนี่ใกล้ได้เลยที่แล้วพี่น้องไฟผมก็จูเขาประมาณนี้แล้วนี่ คือเขาถอดไข่เลยพี่น้องขัว ไปเรื่อยๆครับคล้ายๆเขาขัวไข่ขัวเฮ็ดแนวกับข้าวเฮานี่แหละพี่น้อง เฮาก็เบิ่ง คันแม่นความไล่ความชื้นหมดแล้วเฮาก็เอาออกพี่น้อง ไล่ความชื้นไว้ให้ความชื้นมีเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้หลงเหลือ บ่ให้มันชื้นบ่ให้เปียกนะ ไล่ความชื้นออก มันแห้ง บ่ต้องตากแดดครับอาจารย์ครับนี่ครับไล่ความชื้นแล้วเฮาก็ พักให้เย็นแล้วก็คือ เอาใส่ถุงก๊อบแก๊บเฮาสิขายจำหน่ายได้เลยครับนี่ครับ สูตรง่ายๆครับ บ่ได้มีคันจากนั่นเนี่ยอย่างครบรถครบนั่นเนี่ยเขาก็ ลงทุนจากไข่จาก สี่หาหน่วยทุบใส่นี่พี่น้อง ผมใส่เด้อนี่บ่เปียกไข่ผมก็มีครับนี่ มากก็น้ำขนมจีนปลาใส่ไข่น้ำนี่ มาเปียกไข่ ครบ สารอาหาร ในดินเลยครับพี่น้องนกมันก็กินดินกินนั่นเนาะ ว่าเฮ็ดให้ เป็นยา บ่ได้เฮ็ดขายเด้ออาจารย์นี่ครับเฮ็ดใส่เองครับนี่ครับ ใช้เองเฮ็ดให้นกกิน ครับ เสร็จไปเรียบร้อยครับนี่ครับ ไอ้มาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม บ่พลาดคลิปใหม่ทั้งช่องหน่อยๆช่างช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เอ มาเฮ็ดมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะฝากอาจารย์ทุกท่านเนาะครับที่ชื่นชอบในการเกมกีฬาตอนนกเขาใหญ่กันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้นกกินอาจารย์เนี่ยครับ เวลาเขาว่างเขาก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง สูตรของผมก็สิเป็นประมาณนี้ครับตีส้มตีเตียนกันมาได้พี่น้องครับ สูตรไปสูตรมัน เวลาสูตรบ่เข้าใจยังได้กระถามเขามาได้เนาะพี่น้องเนาะ วิธีการเฮ็ด ผมก็สิสูตรง่ายๆเผาปวกให้พี่น้องสดๆให้เห็น เอาดินมาขัวให้พี่น้องเห็นใส่น้ำขนมจีนปลา ถ้วยหนึงเดี๋ยวแต่คนมักใส่ใส่หลายก็ได้คันมีหลายผมมัน เฮ็ดเฮ็ดกินนะพี่น้องเฮ็ดกินมันเหลือก็เลยเสียดายสิเทถิ่มก็เลยเอามาเฮ็ด ดินดำให้นกกินได้กินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วพี่น้องครับ ให้เย็นแล้วครับนี่ครับ พักให้เย็นแล้วเห็นบ่สีก็สีประมาณนี้แล้วนี่ดำๆเหมือนกันเลย สีดำปึ๊ดคือกันล่ะดินดำครับพี่น้อง พักไปเย็นเขาก็สิเอาให้นกกิน ซุ่มเหลือเขาก็สิกรอกที่ทุ่งไว้ เอาคลิปนี้ไว้ก็มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเฮ็ดดินดำ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังแรงใจช่องหน่อยคนหาอยู่ให้กิน channel คลิปนี้ก็ลำลาพี่น้องไปแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ